เครื่อง IVAC นะครับ เครื่อง vacuum นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากทางอเมริกานะครับ เครื่องตัวนี้สามารถดูดดูดแล้วส่งได้เป็น สองกิโลนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องจักรมาแนะนำนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง IVAC นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากทางอเมริกานะครับ IVAC ก็คือเป็นลักษณะของเครื่อง vacuum นะครับ เราจะเอาไว้สำหรับไปดูดนะครับ ดูดของ พวกประเภทแบบของเสียอะไรเงี้ยครับ พวกสารพิษอะไรเงี้ยหรือลำเลียงพวกหิน หรืออุปกรณ์เม็ดผักทางการเกษตร เครื่องตัวนี้สามารถดูดดูดแล้วส่งได้เป็น สองกิโลนะครับ โดยส่งไปตามท่อนะครับ เราไม่ต้องไป ใช้กรรมวิธีการแบบว่าเอาแมคโครตัก แล้วก็เอาไปใส่รถ แล้วก็ลำเลียงไปเทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการลดขั้นตอนนะครับ ลดขั้นตอนก็คือเราเอาเครื่องตัวนี้ ดูดได้เลยนะครับ ดูดแล้วก็สามารถส่งไปยังไซโลได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไป ไปผ่าน conveyor หรือไปผ่านรถหรืออะไรนะครับ ผมแนะนำอุปกรณ์นะครับ ถ้าตัว IVAC นี้จะทำงานได้ก็ จะมี ตัวแรกก็คือเรื่องของ Air Compressor นะครับ ตัว Air Compressor ตัวนี้มันต้องการที่ร้อยแรงนะครับ ร้อยแรงที่ แปด บาร์นะครับ ตัว Air Compressor เสร็จก็จะมีเรื่องของ ถังลมนะครับ เราจะมีถังลมนะครับ สลับเก็บลมไว้ เพราะว่าถ้าเราจะใช้ปั๊มลมโดยไม่มีถังลมอาจจะทำให้เครื่องทำงานตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็จะต่อเข้าเครื่องนะครับ ตัว IVAC นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูด้านนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด control ของมันนะครับ ก็ จะมีให้เลือกนะครับ เมื่อเราเราเลือกมาที่ local เราสามารถรีโมทจากที่อื่นมาได้นะครับ ถ้าเราไปเลือกที่ local นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มให้เราเราบอกว่าเราจะเลือก auto ใช่ไหมครับ เราก็คือให้มันทำงานลักษณะ automatic คือเราไปไปเอาตัวดูดอะไปจุ่มไว้กับสารเคมีหรือ เมล็ดพันธุ์ทางการเกษตรเราได้เลย ถ้าเลือก เลือกมาที่ auto นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะทำงานเองโดยที่เราตั้ง timer ตัวนี้ว่าจะดูด กี่วินาที แล้วก็ส่งกี่วินาทีนะครับ ตัว control เนี่ยจะใช้เป็นแบต สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้แบตใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ไอ้นี่เรามีตัวชาร์จด้วย เราก็เสียบไฟเป็นไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านเราเนี่ยสามารถเสียบแล้วก็ แล้วก็ชาร์จของมันได้เลยนะครับ การทำงานเดี๋ยวเราให้ดูวิดีโอก่อนก็ได้นะครับ
ในนี้คือน้ำเปล่าครับเราดูดน้ำเปล่าก่อน มีการจำลองเหตุการณ์ การดูด
อ่ะอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ตัวดูดนะครับ เป็นจริงๆแล้วไม่ได้หนักนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมนะครับเบาๆนะครับ เอาตัวเนี้ยเข้าไปจุ่มกับชิ้นงานได้เลยนะครับ ตัวทรายหรือหินหรือเราที่เราจะส่งหรือมีด ผลิตผลทางการเกษตรนะครับ หรือว่าของเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปจุ่มกับจุ่มกับชิ้นงานได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะดูดนะครับ ดูดมาเข้าในถังนี้นะครับ มันก็จะดูดมาแล้วก็ มาเข้าในถังนี้นะครับ พอดูดเสร็จมันก็จะแบบสลับการทำงานโดยการดันนะครับ ตัวโซลินอยด์ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ดันของที่อยู่ในถังนี้นะครับ ไป ในระยะทางที่ที่เรากำหนดนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้สามารถส่งได้ที่ สองกิโลนะครับ ท่อสี่นิ้วนะครับ สามารถส่งได้ถึง สองกิโล เป็นเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่จะส่งสินค้านะครับ โดยที่เราประหยัดเรื่องของต้นทุนนะครับ แทนที่เราจะไปเอาอย่างที่บอกครับคือ แทนที่จะเอารถแมคโครมาตัก รถดัมมาขนแล้วก็ลำเลียงอีกอะไรเงี้ย คือเราจะลดขั้นตอนไปเลยนะครับ เราก็ใช้เครื่องตัวนี้ในการลำเลียงทีเดียวนะครับ เครื่องตัวนี้เรามีนะครับสำหรับไว้ให้เช่าแล้วก็ขายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ